ชิ้นส่วนเลเจน่า
เออเหมือนมันสู้กับตัวอะไรมาเนี่ย
อยู่ข้างบนเหรอ
เออใช่
อยู่บ้านเลเจน่าอยู่บ้านตัวเอง
เอาไง
ขึ้นดิ ต้องขึ้นอยู่แล้ว ถ้ามันอยู่บ้านตัวเองอะ
คิดว่ามันนอนอยู่
แต่กูเสี่ยว กูเสี่ยวขึ้นไปแล้วมันลงมาอีกอะ
เออ
ไม่เป็นไร
จริงๆมึงไม่ต้องใส่เลยนะมึง เดินมาแล้วไอ้นี่ได้เลยนะเฟรมเฮ้ยมันนอนอยู่เฟรมมันนอนอยู่
จ้าไวชาโดเอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอชาร์จ ถอยถอยหน่อยถอยหน่อย โอ้เข้าเก้าสิบสองแรงอยู่
โอเค กูบินมาแล้ว โอ้ยเหี้ยมันคำรามทีกูตก เอาใหม่ เอาใหม่ บินใหม่ บินใหม่ นี่ไง เปลี่ยนสายมาใหม่ นี่ โอ้ น้ำแข็ง น้ำแข็ง
อุ้ยกูจะตาย
เอ้ย ฟันไม่โดนเลย อุ้ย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 
<laughs>
ให้มันล่วงได้ไหม โอเค สวยงาม จังหวะนี้แหละ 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 โอ้ย
โอ้
มันเตะกู กินน้ำอมฤต อร่อย อืม
อยู่ใต้ท้องมันปลอดภัยสุด
อืม อยู่พยายามอยู่ข้างหลังมันไว้อะ ตอนมันบินนี่ลำบากมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูกู
ตอนมันบินอะ
อืม เราไม่มีตัวปืนด้วยไงประเด็น อุ้ย
ต้องให้มันล่วงให้ได้อะ โอ้ย เอ้ย
เฟรมตรงนี้มีวะ
เอ้ยมันโดนไฟช็อตมันโดนไฟช็อต
เอาดิเอาดิ นี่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  โอ้
โดนไฟโดนไฟ โอ้ย เฮ้ยมันบินโอ้โห มันบินอีกแล้วจะบินว่ะมันจะบิน
อืม
แป๊บนะแป๊บนะ ขอโดบก่อนขอโดบก่อน กูไปแล้วกูบินมาแล้วกูบินมาแล้ว อืม
เฮ้ยกูกูขึ้นหัวกูขึ้นหัว
กูบินขึ้นไปกูบินขึ้นไป
กูคุมมันอยู่ กูคุม
กูบินขึ้นท้าโอ้ยฟันไม่โดน
กูคุม กูคุมมันอยู่กูคุมมันอยู่
เอ้ย
นี่เป็นไงกูคุมมันอยู่เว้ย
เอาให้มันล่วงให้ได้มาเหมือน โอ้โหฟาดหน้าไปหนึ่งทีถึงขั้นกับแทบน็อก
ได้
อืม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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นชานดาบก่อน
เฟรมให้มันหัน
เฮ้ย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 
เฟรมให้มันหันมาทางนี้
ล่วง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  เอาฟันไม่โดนอีก อืมหูฟาดเข้าหน้าเต็มเต็ม
อืม กูโดนเต็มที่
เฮ้ย โอ้ยมันคำราม ให้ตายโรบิน ลงว่ะเหินหนีไปแล้วหนีไปแล้ว เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ
กู อ๋อกู กูเข้าใจแล้วว่าทำไมกูถึงไม่โดนแข็ง กูเข้าใจแล้วเฟรม
ไปแล้วจังหวะนี้ไม่รอช้า
เฟรมเฟรมเฟรม
ว่า
กูรู้แล้วว่าทำไมกูถึงไม่โดนแข็ง
ทำไม
ชุดเกราะที่กูใส่ต้านทานความหนาวยี่สิบ
อืม มันพ่นอีกแล้วว่ะ โอ้ holy fucking god เล่นยากไปว่ะอยู่ข้างในอ่ะออกมา
อืม
โอเคมันออกมาแล้ว อืม อืมกวานท้องกวานท้อง มันเริ่มเชื่องช้าละ
เฮ้ยมันรีบ
ไม่ล่วงว่ะ อืม เอ้ย โอ้น้ำแข็ง น้ำแข็ง มันบินสูงแล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่แบบดีเกิน โพสิชันมันดีเกิน จังหวะนั้นแหละ สไลด์ เออ เออ เอ้ย โอ้โห ตวัดหนึ่งทีแต่ไม่โดน โอ้ มีอะไรที่มันทำให้มันช็อตไหมเหิน
มีแต่กูเหนื่อยแล้ว
กินน้ำก่อน ช็อตไปแล้วหนึ่งที
เออ
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ อืม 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 โอ้ย อืม ตวัด น้ำลายฟูมปาก
เจ็บสมอง ทะลัก
โอ้โห คำรามอย่างเงี้ย เอ้ย อ้าว โอ้ เดี๋ยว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 ใจเย็นนะ ใจเย็น มันหนีแล้วเหรอ
ตายแล้ว มันจะตายแล้วมันจะตาย
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว แป๊บนึงนะ เอนชานดาบ แต่ไอ้พวกตัวเล็กแม่งปาระเบิดใส่ อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เหินเคลียร์ดิ แม่งซ่ามากเลย พวกตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ไป โอ้ โอ้ ขึ้นมาแบบนินจา ว้าบ เฮ้ยเหินมีกับระเบิดอยู่วะ
อืม
มีกับระเบิดของมึงอยู่ด้วย
จริงดิ
เออ
เดี๋ยวกูขอเราดาบกันเดี๋ยวขึ้นมา งั้นโทษทีกูไหม โอเค เอาละพร้อมนะทุกคน
พร้อมยัง
หนึ่ง อืม
อืม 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 ฟันแบบไม่สน สับสับสับ อืม ฟันหน้าบัดหน้าเป็นที จะแตกแล้วสินะ โอ้มันบินอีกแล้ว บินเหรอ บินงั้นหรือ บังอาจมาก อืม ไฟดูดไปซะ โอ้โห
อืม
อืม อืม อุ้ย ตัว ตัวแข็งแก้ว
เปรมต้องเห็นมันพุ่งใส่กูอะ เปรมกูนะ
โอ้ my god โห แม่งบินเล่นยากแก บินงั้นหรือ เอ้ย ไม่ได้แดกหรอก นี่ไง โอ้ อืม อืม ตาย
เฮ้ยเฮ้ยของกูมันพุ่งไปไหนอะ เอ้า
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไปไหนเหิน
เฮ้ยของกูโอ้โหมันพุ่งไม่หยุดเลย
มายัง เหินอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ลงมาข้างล่างเนี่ยกำลังกลับขึ้นมา
เร็วเดี๋ยวมันหาย